จากการที่นุชได้ไปเที่ยวงานเทศกาล ดอกไม้และต้นไม้ประจำปี ที่สวีเดน นุชได้ซื้อ ของมาอย่างหนึ่งนะคะ สวยมากๆเลย อยากให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้นะคะ มันเป็น ภาษา
Mycket få.
สวีเดน เอ้ยภาษา Swedish เขาเรียกว่า Fågelbad
Och så ska man testa.
แปลว่าที่อาบน้ำนก นะคะ
Hämta grejer
คือ เราจะเอาน้ำมาใส่ในนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนกมันก็จะมาเล่นน้ำมากินน้ำหรือมาว่ายน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะวางไว้ตรงนี้ละค่ะ ตรงนี้เรา วันนี้นุชมาที่บ้านซัมเมอร์นะคะ เอามาลองดูว่าเวลามาวางแล้วจะสวยไหม เนี่ยนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้มาอยู่ เราจะมาอยู่ประมาณกลางกลางเดือนเมษาค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ไอ้ตรงที่เดิมที่นุชเคยถ่ายให้ดูคราวที่แล้วนะคะจำได้ไหม จำได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวฟื้นความจำให้ดูอีกทีนึง โน่นนะคะ ตรงนั้นนะคะ ที่เป็น ที่อาบน้ำเมื่อคราวที่แล้วดูไปแล้วนะคะ
Det är det här som
ที่จริงนุชก็เคยมีมาก่อนแล้วนะคะ ไอ้ที่อาบน้ำนก หรือว่าที่กินน้ำนกของนกเนี่ยนะคะ แต่ว่ามันเป็นสีขาวค่ะ แล้วมันไม่สวย แล้วนกมันหลุดด้วย เราเอาอะไรมาติดมันก็ไม่อยู่ ตอนนี้ก็เลยไปซื้อมาใหม่ คราวที่แล้วมีนกแค่2ตัวเองนะคะ ตอนนี้มีนก5ตัวแล้วมีสีด้วย แล้วก็ส่วนตัว ฐานมันนี่นะคะ มันเป็นเหมือนคล้ายๆเปลือกหอยด้วย สวยมากๆเลย
Euroen kommer
พอดีไปเจอเมื่อวานนี้นะคะ ที่ไป
som att
ซื้อ
igen. Nej,
ของ ที่งานเทศกาลมา ที่จริงก็ได้มาหลายอย่างนะคะ ได้ชีสได้อะไรมาด้วย ตามที่ถ่ายให้ดู เนี่ยค่ะ เวลา อย่างนี้ถ้าที่กินน้ำสวยอย่างนี้นะคะ สงสัยนกต้องมายืนเข้าคิว ต่อคิวกันลงเล่นน้ำ
Andreas förbi och sen så gick
เดี๋ยวอย่างนี้ดีไหมคะ ถ้าตอนที่มันมาเล่นน้ำจริงๆเนี่ย จะพยายาม
Och så fick vi det här beskedet att komma
มาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเป็นไงมั่ง เพราะว่านกที่นี่นะคะ นกที่ จริงๆธรรมชาติที่เนี่ยนะคะ มันจะมีสีสวยๆนะคะ เหมือนกับที่นุชซื้อมานี่เลยค่ะ แต่ว่ามันจะยังไม่มาตอนนี้ มันจะมา ช่วงประมาณหน้าร้อน มันก็จะมาทำรังอยู่ที่ต้นนี้ค่ะ
Andreas, han
ตรงนี้นะคะ มันจะมีรังนกอยู่ เดี๋ยวนุชพาไปดูว่า มองเห็นไหม
vaken som du
มันจะมีใบไม้บังอยู่ มันจะมาอยู่ทุกปีค่ะ ตรงนี้ค่ะ มันจะมีรังของมัน เดี๋ยวตอนมันมาจริงๆแล้ว นุชจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ รักทุกคนนะคะ Love you. Bye bye.
Han hjälpte henne.